อันนี้เป็นครั้งที่27ตรงกับวันที่6ธันวาคม2568ข้าพเจ้าพิชยาพรทัศน,นประพันธ์ขอเปล่งวาจาสาธายพุทธมนตร์ไหวเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด้อุปคัควัมปติเถระเจา้าอมฤตปู่สมเดจรุนหัวปู่บุญเดชหลวงปู่เ,ลเลสลาตลอดทั้งรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงบาดม,มทธนาในการสวดสัยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณคารัตนาไตาคูบาจารเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิ๋งพระพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมลต่อไปโปรดสวดจุมนุมเทวดาสมันตาสกวาวเลสุวตสัตวาตาคาันตุเทวดาสัทธมังมุนีดาชาสัตสุนันตุสักขมโมกธรรมสักเคกกามจารุปเปกิสิก คีเดสิขาละตัเตจันตาลิเกวิมาเนทีเปทรัสเถจคาเมตารุนะคะฮะเนเคหะวะชุมาหิกเขเตปุมาจายันตุเทวชาลทาราวิสเมยักขะเันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยักโมนิวราจนางสาธุโอเมสุนันตุธรรมะสวัณกาโรยะมัทันตาธรรมะสวัณกาโรยะมัทันตาธรรมะสวัณกาโรยะมัทันตา อดสวดนามาการสิทธ well, well, ิคาถานาโมตัสสะเพระว่าโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะเพระว่าโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะเพระว่าโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะอดสวดสัจจะิี่ไดคาถา นาทิเมสานางันยังพุทโเมสานางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสานางันยังธรรมโมเมสานางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสลานางันยังสังโฆเมสานางวรังเอเตนะสัจจวัชเจนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทส่วนมหากรุติโกนาโถติอาทิกา คาถามหาการุณิโกนาโถอัตายยะสัพพะปานีนางปุเรนปตะวาปารมีสัพพะปตโตสัพโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวะเชนะมาหุนตูสัพพุปปัตวามหาการุณิโกนาโถหิตายยะสัพพะปานีนางปุเรนตวาปารมีสัพพะปตโตสัพโพธิมุตมังเอเตนะสัจจวะเชนะมาหุนตูสัพพุปปัตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานีนางปุเรนตวาปารมีสัพพะปตโตสัพโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวะเชนะมาหุนตูสัพพุปปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามเมสุต,ตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมบยังปควาสังเกสุวิหารติกาปิละวัจุสมิมหาวเนมหาตาปิโกสังเคนะสัตถิงปัจจามาเตหิตปิโกสังเตหิสัพเพเหเหวะอรหันเตหิท้าสหิจาโลกาธาตุหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปติจารโหนติปะวันตังภัสนายาปิโกสัยขจาระโกจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอตตาขโขสิอายังโขปควาสังเกสุวิหารติกาปิละวัจุสมิมหาวเนมหาตาปิโกสังเคนะสัตถิง ปัจจมาเตหิปิโคตสเตหิสัพเพเหวะรหันเตหิทัสหิจาโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปเตหิตาโคติปะขวันตังทัศนายปีหุสังกจักยันูนะไมยาปิเยนะปะกวาเตนุปัสการเมยามาอุปัสกาปิตวะปะกวันโตสันติเกปัจเจกกะถาบาเสยยามาติมาติปะขวตาเทวตาเสยยาถาปิมะ นามาพระวา,ารผุริโสสัมมาชิตังวาภาหังปาสาเรยประปาสาริตังวาภาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะขวันโตผุดและโตปาสูระหังสุอะระโขตาเทวตาภะขวันตังอภิวเทตาวาเอกามันตังหังสุเอกามันตังทิราโขเอกาเทวตาภะขวันโตสันติเกมคาถังอภาสีมหสัมโยปวนาสิงเทวกายาสมาคตาอะคาตัมค่ะ มังธร,รมะสัม,มยัทักธิตาเยวะปะปาราชิตัะสังคันติอาโกโหปาราเทวตาภควันโตสันติเกมังขนาภาสิตตัตราภิขโวสมาธหักสุปิจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสาราถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิละขันติปฏิตาติ อาทโกอัปปาราเทวตาพักวันโตสันติเกมคาถาภาสีเฉตวาขีรังเฉตวะปรีคอินทะขีรังโอหะจาวะเมชาเตจัลันติสุทาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาธโกอัปปาราเทวตาพะกวันโตสันติเกมังคาถังภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปะริปุเลสันติติอาทโกพักวาผิกขิุปอมันเตสิ เยปุเยนะพิกเวทาสัสุโลกะทะสุสุเทวตาสันนิปติติตาผลติตถาคตมทัสนายพิกุสังญจักเยปิเตพิกเวเหสุอัติตามัทานังมหันตโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปีภะกวันตานางเยตับระมาเยวะเทวตาสันนิปติติตาเฮสุเสยยะถาปีไมหังเอตาละหีเยปิเตพิกเวภาวิสติกปนาคตาตัมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปีภะกวันตานางเอต เอตัอประมายวะเท,ว,ะทวตาสันนิปเดตะาพราะวิสติเสยยะถาปีไมหังเอตระหิกาจิกิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิติดกตาาิตไติสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตั้งสุนาทาสาัตุกลงมานาสิกโรธรรมะพาสิสามิติเอวังพันเตติขโขเตพิกุปภะวันโตปาจาโสสุพระาะวเอตัอทโวจะ สีโลกามนุษย์แก่สามียถาปุมมาตาทัสสิตาเยสิตาคิริคำพลังปาหิตัตตาสมาหิตาปูถุสีหาวาสันดีนาลมะหังสัพปิสัพพุโลโอทาธรรมนัสสุทธาวิมปะสันนามามนาวราพิญโยปัจจัสเตตวาวะเนกาปีดาวะทเวตตะวมันจะยุสัทธาสาวกเกศเสนรเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาทาปิกโวเตจะอาตบปมะก้าดุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาจุลกูยานัง อามนุสสานาทัศน a g a เปเกสัตามักักคุงสหัสสังอาทาสันตาริงสัดังเอเกสหัสสานังอามนุสสนาตมัชกสุงอเปเกนันตะมัชกคุงทีสัสัพพะพุทธะอาหุตัาจจะสัพพังปิญญายาวะวักกิตวานะจักกุมมาตาโตมานตายสิสัทธาสาวเกสัสนเนตเตเทวากายาปิกันตาเตาวิชานาถาปิกโวเยโวหังกิตตายิสามิกิลาหิอนุูุปปสุตัสตตส,สหัสสา วายขักภุมมากาปิละวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานะอภิกรรมุภิกขุนางสมิติงวะนางชะสหัสาเฮมวัตายาขานะนะต่วันนี้นอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานะอภิกรรมุภิกขุนางสมิติงวะนางสาตาคิลาติสาสายญขานะนะต่วันนี้นอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานะ อาภิกกรรมภิกขุนางสมิติงว่านาอิเจเตโสรัสสะคาสายะขานานาแต่วันนีโนยทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสิโนบุนธรรมานาอาภิกกรรมภิกขุนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัจจัสตายะขานานาแต่วันนีโนยทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสิโน โมธามานาะพิกามูพิขุนางสมิติงวานังคุมพิโรราชาไกโกเวพลสานิเวสนังพิญโยนางสตาสาสังยักขานังปยีดุปปาสติคุมพิโรราชาไกโกโสปาคาสมิติงวานังปริมัจะที่สังราชาทัตตารตโธทั๊ ปสาสติคันทพภานางกฐิปติมภาราชายา,าสัสสิสมุทตาปิตัสสะพระเวนถรมนามััพลาอิทิมันโตสุติมัโตวันนาวันโตยาสัตสีนโมบามานาปิการุปิโกนมิสมิตติงุกนังะคินจจาจัตทิสังราชาวิลุณโหจะประสาะสติกุมพันธานางกิปติมภาราชายาสัสสิสมุตาปิตัสสะพระเวนถมนามัพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสีโนโมธามานาพิกามุพิโกนางสมิติงว่านางปัจิมาจัตที่สังราชาวิรุปปะโคภาษาสตินะคะนางจิปติมหาราชัยัะสัสิสุุตตาปิตาสภาวอินทามานามขับไรจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสีโนโมธามานาพิกามุพิโกนางสมิติงว่านางอุตตรลจัตท่สัง ราชากุเวโรดับประสาสติยาขานางอาทิปตปฏิมานาชยสัสสิโสภุตตปิจัสสาก้าวบอินธรรมานามขับภรัยจีมันโตชติมันโตว,วันนาว,วันโต,ววนตยัสสิณุโมธรมานะอภิกรรมุปปิขกนางสมิติงวนาโพริมาติสังพระตาลัตโถทักขินเนนาวิรุทระโกปัชิเม,มนาวิรูปรโกขูเวโรอุตตรังที่สังจัตตาโลเตฆมหาราชาสมานตาจตุโรทิสาทันทธารมานาฉังสุข วะเนกาปิละว,ะะวัทเวเตสังมายาวิโนทาัสาคุวัจจานิกาสถามายากุมายากุกุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเศธโฉจะก,กินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทปะมัรโยจะเวเทวสูตจะมาตาลิจินตะจิตตาเสนโนสคันทพณนโรรชาฉโนสโภ อาคูปัจจสิโคเจวติมพะโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชานโนคันทพาสหาราชูพิโมทามานาพิกามุงพิขูนางสหาราชูพิขูนางสมิติงวานางอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสห,าาสหาาตัชากากรรมพระสัตรลาอาคูปายาคาสหยา,าติพิยามุนาทตาลธาถุจากอาคูนาคาย,ยา,าสศิโนเอลาวันโนหา,านาโคสกปปะคาสมิติงวานาัง เยนาคาราเชสสหารันติทิพาทิชาปักิวิสุทธาจากคเวหายาสเตวน้บัญชปตาจิตาสุปันนายติเตสานามังกับพยัญตานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมากาสิคุโธสันหาหิววาสาหิวเป่าหะยันตะนาคาสุปันนาสานามังกังสุพุทังสิตาวชิลหหะเทนะสมุทาสุราสิตาพาตโลวาสาวเสเต อิทิมันโตยาสาัสสัสีโนกาลากันชัมหาพิสมาอสุราธานะเวกษาเวปัจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนามูจีสหสัสตันจับพริพุตานังสัพเพเวโรจะนามาการสันในหิตวรวัคดิงเสนางลาหุกะทามุปาขมุงสัพยโยธา,านิพััทันเตพิกุนางสาวมิติงวะนังอาโรโฌเทวาปัทวีจัเตโชวาโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทธธวะสมโลจัยยะสะสสคะ เมตากัลุนากายิกาภูเทวายาสศิโนทเสตทัสทากายาสเพนหนัตวานิโนพิธิมันโตสุติมันโตวนาวันตกยาสศิโนโมทามานาภิกามุมภิกขุนางสมิติงวะนางเวน ทูจเทวาสาดีจ่สาสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวจันทามาคูปุรกิตาสุเรยยสุปนิสาเทวสุริยามาคูปุรกิตาณคตยานิญญปุรกิดวาคูมันทวร,า,รากาสวัสดนณวาสววเศธโหกโกปาคาบรินทโททเสเตทัสทากายาสพเพนันะตะวานิโนยทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยาสจิโนโมทาม,มานาภิกามุภิกขุงสมิติงุนังอาทา,าคูสาคูเทวชลกิต ชาระมัคขิสิกาือวะอรินทะกาจโรชาจาอุม,มาภูพานิพาสินโนวรุณาสหธรรมมาจัอจุดาจานเนชกาสุรรยารู้เราโูวาโูวาสาวเนสินโนทัศเทัศธากายาสัพเพนันจา,าวานิโนยทีมันโตสุติมันโตว,วันดว as as ันโตยัสสินโนบอธามานาปิกามูปิขุนังสมิติงวนงังสมานามหาสมานามนุสามนุมนสุจตมากิธาปุสิกาโกอาโก มดกปฐุสิกาทาคูขารโยเทวาเยจาโลหิตวาสินปรารคามหาปารคามอาคูเทวายาสักสินโนทัศเตทษาสทากายาสัพเพนานตวันน้โนยจีมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสักสินุโมธามานะอภิการมูขิคดังสมิติงวณังสุกากรุมหาารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไขหาปามโมกขาอาคุเทวาวิจักขณาสมามัตตามหารากชามิสกาจัยยาสักสินโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภพิวสติยะตเทศเสตทะสัทธา,ากายาสัพเพนะนัตวานีโนโอ,อิทิมาโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสสินโนวมทามานะอภิกรรมพี่ขวานังสมิติงวานังเขมียะตุสิตายามากัฏกาจายสสาสสิโนสัมพิจาการามาเสถหาโชติมานาจัอาสวานิม,ม,า,นา,นม,มานาลัตนิมานารตลัตติตนโนอ,อาโคอาทาโคปะรัมนิมิตาเทศเสตทะสัทธา,ากายาสัพเพนะนัตวานีโน อิทิมโตชุติมันโตวันนวันตัวยาสัสสินโมธามานาภิกามุภิกุนางสมิติงว่านางสันเเสเทวานิกายาสัพเพนานาตตะวันนิโนนามันเยวะขาชุงเยจันเยสัสสีสาสหะปวุทธาชาติมกิรโรคาตินนะมนาสวังตะาเขมโมคาตรังนาคังจันทวัสสิตาติตังสุขมมาปรมาตโตจับปุตตไติจิมโตสหสันนาคุมาโรติโสจะสมิติงว่านางสหัสสภคมาโรกานาง มหาคมมาพิชิตติอุปปันโนชุติมันตุปิสมากายโยยะส,สัิโสอเสทะอิสลาคูปเจเกาวะสะวติโนเตสันจามัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจจัสัพเพปิกันเตสินเฮเทเวสัพพมมเกมาราเสนาปิกามิปัสสะก,การะสมาธิยังเอทะคันทะพันทะลาเคนะพันทะมัตุโวสมันตาปริวาเลทามาโวมุจิถาโคจินัง ติติดาธรรมหาเสโนกันหาเสนยงอเปสิปานิณาตะละมาหัดจะสารังกตะวานะเพระวังยะถาปูสโกเมโคทันยันโตสวิชุโอตทาโสปัจจุภาวติสังขุทวสยางวเสตัจจะสัพพังปิญญายาวะวักกิจวานะจะคุมาตตัวมันตยยสัทธาสาวเกศาเสนละเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาทัพโก เตจะอาตับมะกะรุงสุตวัพุทธศาสนาวีตาราเคหิปักกาุงเดสังโลมมปีชยุสัพเพวิชิตตังฆามวิยาติตายัสสินโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติปุสวดจุนลชัยยาปลกอมนาโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธทำมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานะระยะปละเมสุลสิทธิพมมาจะอินทาจะ จตุกัโรกาค,าคาัมเอรักกาสมุทาภูตุงคังคาสะพัมสะพัมมะชัยยะประสิทธิ์พระวันต,ตุเตชัยยะชัยยะธารนีธารนีอยู่ทัทีอุตอทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะฆาคนละตนนาริทิสัยนิรันสายเสนน้ำมารุราชับคนละนัๆๆะชีชัยยะชัยยะคัมพีและสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจจับภูตาก,กาดีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคี ชยยชยยสิงคีสุทธาธานะมุขสาชยยชยยวรุณนะมุขสะตาชยยชยยะจำปาทินาคะคุณละคันทกะชยยชยยคนชะคนนะตุนุสุกะรัพุชงสิหะพยัคขาทีปาชยยชยยวรุณนะมุขขายะตาชิตะชิตะเสนารีปุณนะสุจินารดีชยยชยยสุขาสุขัสชีวี ชยาชายาารณีตะเลสัทธาสุชยาชย ra ชยธารณีส SO <c oughs> ัจต si ิน <Yaz> ส <bleach> ัทธาชยชยมังการาลัญภาปวัเขชยชยวรุณายัเขชยชยรลักเสสุระพุชเตชาชายชยาพรมเณนะทักนาชยชยราชาจิรัสัจชายชยปัทวิงสักพังชยชยาอรหันตาปัจเจกุทธาสาวกชยชยมาเหสุโร อาโรฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรัคโฉชัยยะชัยยะนาโควิรุห์ถกวิลุปักโขจันทิมารวิอินโทจเวนะเตยินโทจจเวนะเตโยจกุเวโรวรุโนปิกจะอกคิวาโยจปาชุนโนปุมาโรทัตตาัตโกอัทธาอัทธารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสินโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจัสังโฆ จะทาสปาโรจะชยกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสธิพนตุเตเอเตนะปุทธเตเชนะผลตุเตชยะม e! um ังคลังชยโยปิพุทธสสิลิมาตัวยังมาราสัจจปาปิมาตุปราชโยโคสยามโพธิมันเดปัโมทิตาชยชยะตถาพมมะคะนาวเฮสินโนชยโยปิพุทธสสิิมาตัวยังมาราสัจจปาปิมาตปราชโยอุโคสยามโพธิ มันเทปโมทิตาชัยยะตาทาอินทคณา,าเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมาตวยังมาละศาจยปาปิมาโตปราชยโยขุโคสยามโพธโิมันเทปโมทิตาชัยาาชยะตาทาเทวคณาเหสิโนชัยโยปิพุทธศาส สี่มาตัวยังมาละสัจจปาปิมาโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตัตธาสุปันนะขนาวะ,ะเหสีโน,โนชโย,ยปิพุทธสัจสีมาตัวยังมาละสัจจปาปิมาโตปราชโยปุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตัตธานาคาขนาวะเหสีโน ไโยปิพุทธศั์ศิริมาตอยังมาลสัจจปาปิมาโตปราชโยุทวสยามโพธิมันเทปาโมทิตาชยตาทาสัมพมาคณามาเหสีโนยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทีวัฒโนเอวังตะว,วังวิชยโยหุย สยสศูชยามังเคลปราชิตาปารังเกศีเสปทาวิปโขเคลพิเศเกสัพพุนานังอคขปโตปโมทติสุนักขันตังสุนังบังคารังสุปปะดังสุโมติตังสุคนสุขโนสุโมโตจัสริธรรมคมาจารีสุปปะทคินังกายะกรรมวาจารกรมมัง ปะถากินังปะทากินนางมโนกรรมมณิถีเตปะถากินาปะถากินานิกตะวานารพันตเตปะระกินเนเตอัธาลธรรมสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนตอโลคาสุกิตาหนทัสสะถาสัพเพหียาติภิสุนันตุโคนาโตเยเทวาสมินฐานเนอธิคตาติคาโยกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุสัพพธาละขันตุสัพพสัสตานังละขันตุชินัสศาสนายายกาจิป,ปัฏนาเตสังสัพเพภูเรนตมนุมโนราถา ุตตากาเลเป่าวะสันตุวะสังวะสาวะาาาลาหะกาโลคาจุป,ปัฏทวเตสังนิวาเลนตุจะสัพพะกายาสุขังจิตธะสุขังอาหารหันตุเยถาละหังโหสวนธรรมะนิยามสุตังเอวาเมสุตังเอกังสัม,มยังภะกวาสาวะทิยังวิหารติเชเฉตากเนกนะภะนากะปินจิกัสสะอาลาเมีต,ตัตตะขบภะกวาปิขุมันเตสิปิ เโวติพาทานเตติเตภิกขปกวันโตปัจจะศูนย์ภาวเอตัโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคาตานุปปทาวาตถาคาตานิตาวะสาธาตุธรรมะจิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขลานิจติตังกะถาคโตอภิสัมปุชเตอภิสัมเมติอภิสัมปุจิตวาภิสัมเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏเปติวิวัลติวิภาชติอุตานีกัลโลติสัพเพสังคราเนจติอุปปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปานุปปทาวาสัถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาชิตาธรรมริยามตาสัพเพสังคราทุกขติตังตถาคตอภิสัมปุชเตภิสัมเมติพิสัมปุชิตาวิสเมตวะกัชิกติเพสติปัญญาเปติปัทฐ เปติวิวาลติปิภัสติอุตานิกรโลติสัพเพสังฆราทุขาติปทาวาปิขเวตถาคาตานงอุปทาวาตถาคตานัติตาวาสาทาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมานตาติต,ตังตถาคตอปิสัมพุชติปิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาปิสัเมตวา,ตวาอาจิกติเทเสติปัจยะเปติ ธาเปติวิวรติวิภัสติอุตนิกัลโรติสัพเพธามานาต,าติตอิธามาโวจ่าภะวาตันอันตามานาเตปิกุปภะววาโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพาเทกะรัตากถา,าติตังนาณวะกาเมยานปติกัางเขนาคะตาังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงเอวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาตาทีตามประหิาตาันตัอต อปัต,ตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดดตกาลาไปแล้วสิ่งเป็นอานาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนัจยโยทร,รมางตทาตัทวิปัสสติอสักขิลังสักภูปังตังวิถาอนุปรุอเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอน,น,นแขนของ่นคอนแคนขขบควรพ่อคูนิการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามะลระนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมาจุนนะ พอการผัดเพี้ยนต่อมาจุราซึ่งมีแสนนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงะโหระตะมาตันทิตาตังเวพัดเชกละลาโตติสันตโตจิกเ,เตมุนิมมนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมสวสธรรมะสังฆเวกปัจจเวกคณะสัพเพสังฆรา,านิจ่าสังขารคือร่างจัต ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังฆาทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลุปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพอเกิดขึ้นแล้วเจ็บแก่เจ็บตายไปตับเพธรรมา,าตาสิ่งทั้งหลายทั้งวงทั้งที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราของว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ชูวังมรละความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามารีตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาคนที่จะสังเวะยางกายโยอ,อาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะอเปตะวิญญ,ญาณโอคัสสะจักวิญญ,ญาจุดโทอันเขาจริงเสียแล้วอะทิเสริสติ จากดนทับปัดทวิงซึ่งแผ่นดินกากริงคารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัถางหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวะัตะสักคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะปุปปะทวะยาธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาปุปปัปชิตตะวานิรุนจันติผันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสโมสโผความเข้าไปสงบระงรับ สังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจากสัตทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มะริงสูตรจากมาริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่เมเอธะสังยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยัางกิจจิตยังกิจจิตบทสลังกำลังสัพเพหิปาเตหิกลต่างคุังนัวนุโมทันตุสุนันตุโพนาโตเย เกวาอัศมิงถาเนอธิคตาชิคายุกาลัถะสัทธาผลตุสุวิตาผลตุทุกขปะปมุจันตุมาตาปิตาสุวิตาผลตุทุกขปะปมุจันตุตตสัพเเอาติกาสาวุวิตาผลตุทุกขะปมุจันตุสัพเเอาติกาสุวิตาผลตุทุกขะปมุจันตุสัพเพอปิสาสัพเพอยขะสัพเพเปตาสุวิตาผลตุทุกขะปมุจันตุสัพเพอาจาริยุป,ปัชยยา ยะสุก yeah, <system s> <depend ent> ิตาหนตูทุกขะปมุจันตุสัพเพนักัตยาสุกิตาหนตูทุกขะปมุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตูทุกขะปมุจันตุสัพเพจัปเทสัพเพสาวาตินังสาวิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดน้โมโพธิสัตว์กันคันติมายัยติภักวาน้โมโพธิสัตโตคันติมายัยติภักวาน้โมโพธิสัตโตคันติมายัยติพักวาน ะดิทานคะาถนะายาเทวตาสันติวิหาราวิินีถูกเปย์คะเลโพธิคะเลตา,า,ลตาหินตาหินตาธรรมมาาเนนะพว่นตุปุชตาสถิงกาโรนะเตทาวิหามันเดเลเถราจมัชชานากาจับิโกสารามิกานธนปฏิอุปาสกาคามาจเตเฮสานิคมาจิสระสัปปานาพูตาสุเิตาพว่นตุเตชะลาภูชาเย,ยาปิจัตธาสภพาวะสังเตทาตาทัชตาทโววปาติการ นินยานิกังรรมาวรังปกิจจเตสัพเพปิทุกขสสากะโลนนตูสังขยังทาตูจีดังสตังธรรมโมธรรมธราจะกปุลาสโคผลตูสมะโควะอัถายะจะอิตายะจะกอามเหจูตัดธรรมโมสัพเพปิธรรมาจาริโนวุติงสปาปุเนยามาธรรมเมริยาบเวทิเตปสันนาหนตูสัพเพปิปานิโนจุทะสาเนรรรมารารังเปเวันโกาเลเทโวหมาวสุขีภวยะสานาสมิ เนจุเนทะนิมอาตาปิตาจัตลาลัชลิจังรักขันติภูมิักังเนวัชเมยยาชาโนปะทางลักขันตูสปทาเทวตาโยชนะคถาบุคภปัตตาจานิโตตขาพยายามปัตตาจานิพยาสกปัตตาจานิสงกาขนตุสัพเพปีปานิโนเอนตาวตาจะอเมยีกสัปตังคุญยะสับทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพสิทบปสิทธิยา พานังท่าทันต bon ุสหายะสีลังและขันตุสัพพทาภาวนนภิรตาขลนตุข voilà ันตุเทวตาาตาสุบ işte. ังคนขถาผลตุสัพพังสุบังคลังและขันตุสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสดถีผลตุนิลัตตลังผลตุสัพพังสุบังคลังและขันตุสัพพาเทวตาสัพพาธรรมสัมธรรมมาสุภาเวนะโสดถีผลตุนิลัตตลังผลตุสัพพังสุบังคลังและขันตุสัพพาเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสด ฉีขนตูนิลานตลังสัพเพุทธาพระลปตาปัจเจกนะจะยังผันตานะจตเตชนะรักขังพันธามิสสะประสบสัพเพุทธาพระลปตาปัจเจกนะจะยังผันตานะจตเตชนะรักขังพันธามิสสะประสบสัพเพุทธาพระลปตาปัจเจกนะจะยังผันตานะจตเตชันะรักขังพันธามิสสะประสบสัพเพุทธาพระลปตาปัจเจกนะจะยังผันตานะจตเตชนะรับขังพันธามิสสะประสบสัพเพพุทธาพระลปตาปัจเจกนะจะยังผันตานะจตเตชันะรับขังพันธามิสสะประสบ สัพเพพทธาพระปตาปเจกันจะยังผ่าตานะจตเตชนะรักขังพันธามิสปปสุสัพเพพทธาพระปตาปเจกันจะยังผ่านตานะจตเตชนะรักขังพันธามิสปปสุสัพเพพุทธาพระปตาปเจกันนะจะยังผ่านตานะจตเตชนะรักขัง ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลข้าพเจ้าได้สวดสรรยาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมก้ากุญชิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัปพัสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตเป็นคงเป็นสามาริที่บรรชอบทำคำว่าไม่มีอดนอย่างยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอพระพจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกท้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภพณฑมงคนไปสู่วัตถุมงคลครัปิดตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคล ท,ทั้งปวงที่สามสิน้ำมเรลได้จ,จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพทิวานุภาพและดิธนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอ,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 องและผู้ใช้ประการ